สุดแต่มันจ่อย
วันนี้แม่น้องแก้มพามาเบิ่งหมูอยู่คอกอ้ายลาวนะคะ เดี๋ยวจะให้มาฟังจากปากอ้ายลาวเลยนะคะ จากอ้ายลาวเว้าเองนะคะ บ่แม่นแม่น้องแก้มเว้าเด้อค่ะ อันนี้ช่วงนี้หมูราคาตกนะคะ เลยถามอ้ายลาวว่า เป็นจั่งใดคะ หมูราคาตกกังวลบ่กับราคาอันนี้ อ้ายลาวเลยตอบว่า
บ่ได้กังวลแหล้วเนาะ
บ่ได้กังวลเนาะ
บ่ได้กังวลดอก มันบ่ได้ไอ้นี่ บ่ได้เกลือฮำมัน เอาปล่อยให้กินหญ้าล้อมรั้ว ไอ้เป็นลวดเอา
ล้อมรั้วเป็นลวดนะคะ ปล่อยให้กินหญ้า อ้ายลาวว่า นี่ค่ะ เป็นลวดแนวนี้นะคะ ปล่อยโดนแล้วบ่คะอ้ายนี่
ตั้งแต่หลังสงกรานต์พุ้นล่ะ ตั้งสงกรานต์พุ้นล่ะ
ตั้งแต่หลังสงกรานต์ ช่วงเดือนเมษานะคะ ตอนนี้ก็เดือนมิถุนา มิถุนาผ่านไปแล้วเนาะ
กรกฎา
เดือนกรกฎาแล้วนะคะ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาบ่ทันได้ซื้อฮำให้กินบ่คะ
บ่ บ่ได้ซื้อ
เพิ่นบอกว่าบ่ทันได้ซื้อฮำให้กินนะคะ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มา
กินแต่หญ้านี่ล่ะ
นี่กินแต่หญ้าค่ะ
ธรรมชาติซ้ำ บ่แม่นหญ้าปลูกหญ้าหยัง
หญ้าธรรมชาติ มัน
หญ้าธรรมชาติซ้ำ บ่แม่นหญ้าปลูกหญ้าหยังดอก หญ้าธรรมชาตินี่ล่ะ มันก็ตั้งท้อง มันก็ท้องใหญ่ มันก็ได้อยู่ได้ล่ะ
นี่ค่ะ ก็ถือว่าหมูบ่จ่อยนะคะนี่ ก็ถือว่าบ่จ่อย ท้องกำลังใหญ่เลยค่ะ ท้องใหญ่อึ่งลึงอลางเลยนะคะนี่ สงสัยแม่น้องแก้มก็จะได้เฮ็ดแนวนี้ค่ะ เพราะว่ารับภาระเรื่องค่าอาหารบ่ไหวแล้วนะคะ ช่วงนี้คือราคาหมูถ้าส่ำนี้คือเฮาขาดทุนนะคะ สงสัยจะต้องใช้ไอเดียนี้เลยค่ะ อ้อม แต่ว่าลูกมันนี่อ้ายยังให้อาหารอยู่เนี่ยนะคะ
ลูกมันเอาฮำเกลืออยู่
เอาฮำเกลืออยู่นะคะ แต่ว่าแม่นั่นอ้อมไฟให้บริเวณประมาณจักไร่คะที่อ้ายอ้อมให้นี่
ประมาณ 2 ไร่เนี่ยมั้ง
2 ไร่เนาะ 2 ไร่
กับหมูไอ้ประมาณ 11 แม่ 12 แม่เนาะ
หมู 12 แม่ประมาณ 2 ไร่นะคะนี่ เบิ่งค่ะ พากันหาเก็บหญ้ากิน กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะคะ อ้ายลาวว่า
เออ
นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไอเดียนี้เนาะ สำหรับ
มีน้ำให้เพิ่นนอน
แต่ว่าต้องมีน้ำให้เพิ่นนอนแล้วก็น้ำให้เพิ่นกินนะคะ นี่ค่ะ อ้ายเพิ่นจะอ้อมไว้ ก็ถือว่าใส่ลวดบ่หลายนะคะ นี่ก็คือ
2 เซน
2 เซนนะคะนี่ ส่ำนี่ บ่ได้สูงแฮงนะคะนี่ บ่ได้สูง
ส่ำหมูน้อยบ่รอดเนี่ย
ส่ำหมูน้อยบ่รอด จากพื้นมาเนี่ยประมาณ 50 เมตรนะคะ เอา 50 เซน 50 เซนติเมตรนะคะ นี่บ่สูงแฮงนะคะ
ครึ่งไม้บรรทัด
ครึ่งไม้ เกินครึ่งอยู่ เกินครึ่งอยู่จักหน่อย เบิ่ง เบิ่งค่ะ สุดยอดไอเดียเลยนะคะ เอาไปเลี้ยงเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดที่แบบว่าช่วงนี้ รับต้นทุนบ่ไหวเนาะค่ะ รับต้นทุนบ่ไหว นี่ค่ะ ท้องใหญ่แล้วนะคะนี่ แม่นี่แฮงแต่ท้องใหญ่แฮงค่ะนี่ แม่นี่ก็แฮงแต่ท้องใหญ่แฮงนี่ค่ะ ใกล้จะคลอดแล้วได้เนี่ยค่ะ นี่ นั่นต้นนี้เป็นสไตล์หมูป่า ก็บ่จ่อยนะคะ ก็ถือว่าบ่จ่อย เพิ่นก็หากินเองเพิ่นนะคะ นั่น มาแล้วค่ะ แม่หนึ่งนั่น แม่นั่นก็ท้องแบบใหญ่เลยค่ะ คือบ่ได้เกลืออาหารตั้งแต่หลังสงกรานต์นะคะ 3 เดือนแล้วค่ะ 3 เดือน 4 เดือนแล้วนะคะ ปล่อยจั่งซี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อ้อมไฟให้จั่งซี้ ถ้าได้เกลืออาหารนั้นอ้วนแฮงค่ะ จะอ้วนแฮง อันนี้ก็ถือว่า ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เอามาฝากทุกคนอีกไอเดียหนึ่งนะคะ อีกไอเดียหนึ่งการเลี้ยงเนาะ เพื่อว่าเฮารับต้นทุนเรื่องอาหารบ่ไหวแล้ว เฮามีพื้นที่ เฮาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่ง แม่น้องแก้มก็จะลองเฮ็ดคือกันนะคะ อันนี้คือลูกที่แบบว่า เราจะให้อาหารแน่นะคะ นี่ ให้ฮำนะคะ ส่วนตัวลูกนี่ เนี่ย ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ เลยนะคะ เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แม่น้องแก้มขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ